หน้าฝนแดดมามาหายหาย รีวิวเปรียบเทียบ โซล่าร์ชาร์จเจอร์ MPPT ยี่สิบ เอ V Power Max กับตัวราคาถูกที่ขายอยู่ในขณะนี้นะคะ มาดูไฟเข้ากันนะคะว่าจะได้กี่แอมป์นะคะ ได้อยู่ประมาณ สาม แอมป์นะคะ ลูกค้า มาดูรุ่นนี้นะคะ ไฟเข้าประมาณ ห้า แอมป์นะคะ เดี๋ยวเรามาดู V Power Max ของเรานะคะ ว่า boost ไฟแล้วจะได้กี่แอมป์นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ ใครที่มีแผง หนึ่งถึงสอง แผงแนะนำใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า boost ไฟแล้วไฟจะเข้าเท่าไหร่นะคะ มาแล้วค่ะ ไฟเข้าประมาณ เก้า แอมป์นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันบ้างนะคะ บอร์ดจะดูคล้ายๆกันนะคะ แต่ V Power Max ของเราบอร์ดเป็นสีเขียวทนความร้อน original นะคะ ส่วนอีกเจ้าหนึ่งจะเป็นสีน้ำเงินซึ่งราคาจะถูกกว่านะคะ ปุ่มกดของเราเป็นยางค่ะ อีกเจ้าหนึ่งจะเป็นพลาสติกแข็งนะคะ ถ้ากดแรงตัวนี้อาจจะเสียได้นะคะ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิค่ะลูกค้าที่เขาทำสายให้เพราะต้องวัดอุณหภูมิภายนอกได้นะคะ ของเราวัดอุณหภูมิภายนอกได้ค่ะ ส่วนอีกเจ้าหนึ่งจะหลบอยู่ข้างในนะคะ ถ้าตัวเครื่องร้อนจะตัดเร็วมากผิดวัตถุประสงค์ค่ะ พยายามทำให้เหมือนแต่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ งานบัดกรีของเราค่ะ ไม่มีปัญหาสักจุดเลยนะคะ ผ่าน ไอ เอส โอ ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ บัดกรีไม่เต็มหลายจุดเลยค่ะ ไฟเดินได้ไม่สะดวกนะคะ สุดท้ายนะคะ สายไฟ ยู เอส บี ของเราค่ะ คุณภาพดีกว่านะคะ เคลียร์นะคะลูกค้า